การทดสอบบล็อกแก้วกลวง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาแรงอัดสูงสุดของบล็อกแก้ว 2. เพื่อดูลักษณะของอิฐบล็อกแก้ว มาตรฐานการทดสอบ มอก. 1395-2554 บล็อกแก้วกลวง บล็อกแก้วแบ่งตามลักษณะเป็น 2 แบบคือ 1. แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส และ 2. แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า บล็อกแก้วที่มีขายทั่วไปจะมีขนาด 19 x 19 x 8 เซนติเมตร บล็อกแก้วที่สามารถให้แสงสว่างผ่านได้มี 3 ประเภท 1. ผ่านได้ 75% 2. ผ่านได้ 50-70% และ 3. ผ่านได้ 40% การทดสอบ 1. มิติและเกณฑ์ความคลาดเคลื่อน 2. ความได้ฉาก 3. ความเหลื่อมกันของแก้วประกบ 4. ความเว้าหรือความโค้งของสันขอบและผิวด้านนอก 5. การทดสอบความต้านแรงอัด มิติและเกณฑ์ความคลาดเคลื่อน วัดความกว้าง ความยาว และความหนาของบล็อกแก้วได้ตามรูปที่แสดงด้านล่าง ตารางเปรียบเทียบความกว้าง ความยาว และความหนาของบล็อกแก้ว ดูได้ตามตารางที่แสดงด้านล่าง ความได้ฉากและความเหลื่อมกันของแก้วประกบ ความได้ฉากของบล็อกแก้วแต่ละก้อน ต้องมีความเบี่ยงเบนความได้ฉากไม่เกินร้อยละ 0.8 ความเหลื่อมกันของแก้วประกบ บล็อกแก้วแต่ละก้อนต้องมีความเหลื่อมกันของแก้วประกบไม่เกิน 1.5 มิลลิเมตร นำเหล็กฉากมาวางประกบกับบล็อกแก้วตามรูป ความเว้าหรือความโค้งของสันขอบและผิวด้านนอก ความเว้าหรือความโค้งของสันขอบและผิวด้านนอกสันขอบของบล็อกแก้วแต่ละก้อน ต้องมีความเว้าไม่เกิน 1 และมีความโค้งไม่เกิน 2 มิลลิเมตร การทดสอบความต้านแรงอัด ความต้านแรงอัดของบล็อกแก้วแต่ละก้อนต้องมีความต้านแรงอัดไม่น้อยกว่า 6.0 เมกะปาสคาล และต้องมีค่าเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 7.0 เมกะปาสคาล วิธีเตรียมตัวอย่าง พอกผิวตัวอย่างบล็อกแก้วด้านที่รับแรงอัดทั้งสองด้านด้วยมอร์ต้าหนาไม่น้อยกว่า 8 มิลลิเมตร แล้วบ่มด้วยตัวอย่างที่พอกมอร์ต้าแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 7 วัน วิธีทดสอบ 1. นำตัวอย่างบล็อกแก้วกดด้วยเครื่องทดสอบจนตัวอย่างแตก แล้วบันทึกค่าแรงอัดสูงสุดที่ทำให้ตัวอย่างแตก โดยให้กดตามแนวตั้งและแนวนอน แนวละ 10 ก้อน 2. คำนวณค่าความต้านทานแรงอัดแต่ละก้อนและค่าเฉลี่ยจาก 10 ก้อน และนี่นะคะก็คือวิธีการทดสอบบล็อกแก้วที่กลุ่มของพวกเราได้จัดทำขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
Paul, Jacques, O, M, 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 Paul, Jacques, O, M, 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 M.